สวัสดีครับ วันนี้เรามาฝึก skill ภาษาอังกฤษที่จำเป็นมากๆกันดีกว่าครับ นั่นก็คือ การจองโรงแรมนั่นเอง เราจะมาดูกันทีละ step เลยนะฮะ รับรองว่าดูจบปุ๊บ เอาไปใช้ได้จริงปั๊บเลย
โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า สเต็ปแรกสุดเลยนะฮะ ก็คือการเดินเข้าไปที่หน้า front หรือเคาน์เตอร์ เพื่อเริ่มคุยกับพนักงาน
พอเราไปถึงปุ๊บเนี่ย พนักงานต้อนรับหรือที่เราเรียกกันว่า receptionist เขาก็จะทักทายเราก่อนเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประโยคต้อนรับง่ายๆแบบนี้แหละ แล้วก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม
ทีนี้ตาเราแล้วครับ ประโยคที่เราจะใช้ตอบกลับไปแบบสุภาพสุภาพแล้วก็เคลียร์ๆเลยนะฮะ ก็คือประโยคนี้เลย บอกเข้าไปตรงๆว่าเราอยากจะจองห้องพัก ตรงนี้มีจุดสำคัญนิดนึงนะฮะคำว่า book เนี่ยปกติเราจะนึกถึงหนังสือใช่ไหมครับ แต่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย book เป็นคำกริยานะครับ แปลว่า จอง ดังนั้น book a room ก็คือจองห้องนั่นเอง ไม่ใช่ห้องหนังสือนะ
บอกไปแล้วว่าจะจองห้องพัก สเต็ปต่อไปก็คือการให้ข้อมูลการเข้าพักของเรากับเขาแล้วล่ะครับ
แน่นอนครับว่าคำถามแรก ๆ ที่พนักงานต้องถามเลยก็คือเรื่องของวันที่จะเข้าพักแล้วก็วันที่จะออก หรือที่เราคุ้นๆกันว่าเช็คอินกับเช็คเอาท์นั่นแหละครับ
มีทิปเล็กๆ น้อยๆ เรื่องการออกเสียงมาฝากครับ เวลาเจ้าของภาษาเขาพูดเนี่ยเขาจะไม่ได้พูดว่าเช็คอินแบบเว้นคำนะครับ แต่จะมีการเชื่อมเสียงตัว K เข้าไปเป็นเช็คกินเช็คเอาท์อะไรแบบนี้เลย ลองฝึกดูนะครับ จะทำให้การพูดของเราเนี่ยฟังดูเป็นธรรมชาติขึ้นเยอะเลย
ส่วนเวลาตอบเราก็บอกวันไปตรงๆเลยครับ เช่น จะเช็คอินวันที่ 20 แล้วก็เช็คเอาท์วันที่ 22 มกราคม แบบนี้เลย
คำถามต่อมาที่ต้องเจอแน่ ๆ ก็คือ จะมีคนเข้าพักทั้งหมดกี่คน อันนี้สำคัญมาก เพราะเขาจะได้จัดห้องให้เราถูก
เราก็ตอบไปตามจริงเลยครับ เช่น ผู้ใหญ่ 2 คนครับค่ะ ซึ่งคำว่าผู้ใหญ่ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า adult นี่แหละครับ
ไปต่อกันเลยครับ อีกเรื่องที่สำคัญมากมากๆ และก็เป็นเรื่องที่หลายคนสับสนกันบ่อยสุดๆเลย ก็คือการเลือกประเภทของเตียงนี่แหละครับ
พนักงานเขาก็จะถามมาเลยครับว่า ต้องการเตียงแบบไหนระหว่าง Twin Bed กับ Double Bed สองคำนี้ต่างกันยังไง จำง่ายๆเลยครับ Twin แปลว่าแฝดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น Twin Bed ก็คือห้องที่มีเตียงเล็ก 2 เตียงแยกกันอยู่ เหมาะกับไปกับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน ส่วน Double Bed อันนี้คือเตียงใหญ่เตียงเดียวเลยครับสำหรับนอนด้วยกัน 2 คน เคลียร์นะครับ
พอเข้าใจความแตกต่างแล้วทีนี้ก็เลือกได้สบายเลยครับ อย่างในตัวอย่างนี้เขาก็เลือกเป็นเตียงใหญ่เตียงเดียว มาถึงช่วงท้ายๆแล้วครับ หลังจากให้ข้อมูลไปหมดแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันการจอง แล้วก็จ่ายเงินกันแล้ว
แน่นอนว่าก่อนจะควักกระเป๋าตังค์เนี่ย เราก็ควรถามราคาทั้งหมดให้ชัวร์ๆก่อนนะครับ ด้วยประโยคง่ายๆเลย ราคาทั้งหมดเท่าไหร่ครับคะ
สมมตินะครับว่าพนักงานแจ้งราคารวมมาที่ 200 ดอลลาร์
แต่เดี๋ยวก่อนบางทีมันอาจจะยังไม่จบแค่นั้น อาจจะมีค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า deposit หรือเงินมัดจำโผล่มาด้วย อย่างในเคสนี้ก็คือ 50 ดอลลาร์
แล้ว deposit มันคืออะไร มันก็คือเงินมัดจำหรือเงินประกันนั่นแหละครับ ที่เราต้องจ่ายไว้ก่อน แล้วส่วนใหญ่เลยนะ เขาจะคืนให้เราตอนเช็คเอาท์ถ้าในห้องไม่มีอะไรเสียหาย
โอเค หลังจากจ่ายเงินเรียบร้อย พนักงานก็จะให้ใบเสร็จ แล้วก็เอกสารยืนยันการจองกับเรามา
และนี่คืออีกหนึ่งคำที่ต้องระวังเรื่องการออกเสียงมาก ๆ เลยครับคำว่า receipt ที่แปลว่าใบเสร็จเนี่ย สังเกตไหมครับว่ามันมีตัว p อยู่ตรงกลาง แต่เราจะไม่ออกเสียงตัว p นะครับ ให้ออกเสียงว่า receipt เฉย ๆ เลย การออกเสียงให้ถูกเนี่ยจะทำให้เราดูโปรขึ้นเยอะเลย
ครับ ก่อนจะจากกันไป เรามาสรุปคำศัพท์กับทิปเด็ด ๆ ที่คุยกันไปทั้งหมดในวันนี้อีกสักรอบดีกว่า
ใจของการจองโรงแรมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำว่า book ที่แปลว่าจอง การบอกวัน check in check out หรือการเลือกเตียงให้ถูกระหว่าง twin กับ double รวมถึงการเข้าใจเรื่อง deposit หรือเงินมัดจำ และที่สำคัญคือการออกเสียง receipt ให้เป๊ะๆ แค่จำเซตนี้ได้เนี่ยการจองโรงแรมครั้งหน้าสบายขึ้นเยอะเลยครับ
และก่อนจะไปจริง ๆ ครับ อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ว่า เอะแล้วบทสนทนาแบบไหนกันนะ ที่เราอยากจะฝึกเป็นเรื่องต่อไป เพราะการเรียนรู้มันไม่มีวันจบสิ้นเนาะลองคิดดูนะครับว่าอยากจะเก่งเรื่องไหนต่อ แล้วไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ